แล้วก็เราก็เปรียบเสมือนลูกศิษย์ของท่านนะครับ มวลสารในการทำพระรุ่นนี้ ก็มีของพระอาจารย์ต้อม รอยจานก็มีของพระอาจารย์ต้อมที่ท่านเมตตามอบให้กับทาง
ใช่ครับ
ผมนะครับ
อืม
ไปทำในรุ่นของมหาลาภนี้ ซึ่งผมมองว่าฉะนั้นถ้าทุกอย่างมันมันเป็นของท่านที่ท่านเมตตามอบให้
อืม
ฉะนั้นพระที่เราทำต้องเอามาให้ท่านเสกครับ ไม่เสกไม่ได้ พระ
ราคามันจะแพงเท่าไหร่
พระทำมาเนี้ยราคาจะแพงหรือไม่แพงจะขายได้หรือไม่ได้อันนี้เราไม่ได้สนใจเลยนะครับ
อืม
เราสนใจแค่ว่าเอ้ยเราจะทำยังไงให้พระเราเนี้ยออกมาให้สวยพิธีที่ดีเด่นเรื่องพุทธคุณจับต้องได้
อืมครับ
และก็ให้ภาพเหล่านี้ออกมาให้ทุกคนได้เห็น
ครับ
ไม่โดยที่ไม่สนใจเลยว่าพระจะมีราคาหรือไม่มีนะครับนี่คือเจตนาของเราจริง
เจตนาหลักๆของพระอาจารย์คือจะเอาไปแจกทหารผมว่ารุ่นนี้มาถูกทาง
อะไรครับ
รุ่นนี้มาถูกทางก็เพราะว่ารุ่นนี้นะพระอาจารย์สูตรเนี่ยจะนำรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยไปสมทบช่วย ทำทางให้กับทหาร
ทำคอนกรีต
ใช่ครับ
ขึ้นขึ้น
แสดงว่ารุ่นนี้มาถูกทางแน่นอนครับ
ฐานเมตตา อธิษฐานจิตวัตถุมงคลรุ่นมหาราชแห่งวัดในเตา พญาเสือเฒ่ามนต์ขลังแห่งแดนใต้องค์ศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดท่าสะแบงรูปสำคัญแห่งหนองทรายในเมตตาอธิษฐานจิตโดยเฉพาะพระอาจารย์เด่นดวง ผู้มีตำนานวิชาพระยักษ์นาวีแห่งลุ่มแม่น้ำใหญ่ ท่านพระครูโชติธรรมประกาศขาดไม่ได้รูปที่สี่นั่งทัดท้ายเป็นพันท้ายนรสิงห์รูปที่สี่
ติเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจ นะโหตุเตชยมังคลังชยาปสันตังปวัจจิโตสัพพเวรมติกันโตยะถาทิโพ ยะ นิ พุ โต
สวัสดีครับอ่าวันนี้นะฮะมาพบกับ อ่าพิธีพุทธาภิเษกวาระที่สองนะครับ ของรุ่นมหาลาภนะฮะเสือมหาลาภอ่าที่วัดท่าสะแบงนะฮะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์คุณเน็กร้อยเอ็ดกันนะฮะว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างวันนี้นะฮะทำไมถึงต้องมาเสกที่นี่นะฮะ
ก็นะครับอย่างแรกนะครับทำไมต้องมาเสกที่นี่นะครับ
อืม
หนึ่งคือเราศรัทธาในพระอาจารย์ต้อมอยู่แล้วนะครับณวัด
ครับ
ท่าสะแบงแห่งนี้บวกกับผมเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราก็เปรียบเสมือนลูกศิษย์ของท่านนะครับมวลสารในการทำพระรุ่นนี้ ก็มีของพระอาจารย์ต้อมรอยจานก็มีของพระอาจารย์ต้อมที่ท่านเมตตามอบให้กับทาง
ใช่ครับ
ผมนะครับ
อืม
ไปทำในรุ่นของมหาลาภนี้ซึ่งผมมองว่าฉะนั้นถ้าทุกอย่างมันมันเป็นของท่านที่ท่านเมตตามอบให้
อืม
ฉะนั้นพระที่เราทำต้องเอามาให้ท่านเสกครับไม่เสกไม่ได้ มันถึงจะเต็มมันถึงจะขลังจริงๆมันถึงจะเกิดพุทธคุณกับคนที่เขานำไปใช้จริงๆนะครับ
อืม อืม
ในส่วนตัวผมมองอย่างนั้น
ครับ
เราก็ตั้งใจที่จะทำ อยากอยากทำด้วย ด้วยความที่เราศรัทธาในตัวพระอาจารย์เราก็อยากเอาให้ท่านเมตตาอธิษฐานจิตให้ อยากให้ของเนี่ย ดีจริงๆอยาก
อืมพุทธคุณต้องดีจริงๆครับ
ใช่พุทธคุณต้องดีจริงๆพุทธศิลป์ก็สวยอยู่แล้วเจตนาก็ดีอยู่แล้ว
ครับ
พุทธคุณต้องต้องเกิดขึ้นจริงๆ
ครับ
อืม
ต้องบอกว่าพิธีกรรมนะฮะของท่าสะแบงเป็นที่รู้กันนะครับว่าแต่ละครั้งนะฮะจะเป็นการพิธีกรรมตามแบบโบราณนะฮะตามแบบครูบาอาจารย์ของวัดท่าสะแบงเลยวันนี้นะฮะเป็นพิธีพุทธาภิเษกนะครับพุทธาภิเษกใหญ่วันนี้นะฮะวาระที่สองเนี่ยมีเกจิอาจารย์รูปไหนที่มาร่วมพุทธาภิเษกบ้างครับ
อ่าจริงๆตามกำหนดการเรามีสามรูปนะครับแต่วันนี้นะครับ
ครับ
มีสี่รูปนะครับ
ครับ
อาจจะด้วยพิธีกรรมหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่พระอาจารย์ท่านเมตตาจัดให้นะครับ
ครับ
อย่างที่เห็นคือสี่รูปนี้ก็มีพระอาจารย์ต้อมนะครับวัดท่าสะแบง
อ่า ครับ
พระอาจารย์ดิเรกวัดหนองทรายนะครับแล้วก็พระอาจารย์เด่นดวงติสโลวัดน้อยสามัคคีธรรม
เรียกว่าเรียก เรียกว่าสามเสือสุพรรณสามเสือที่มาร่วมเสก
เสือนอนกินท่าสะแบง
อ่าใช่
พยัคฆ์นาวีเด่นดวงดีเสือวัดน้อยนะครับแล้วก็เสือสุพรรณนะครับก็คือพระอาจารย์ดิเรกวัดหนองทรายแล้วก็อีกหนึ่งรูปก็
ครับ พระอาจารย์คิง
พระอาจารย์คิงนะครับก็คือวัดเกษมทรัพย์นะครับ
อ่า แล้วยังมีอีกกี่วาระครับรุ่นนี้ผมก็อยากรู้นะฮะพิธีที่เหลือเนี่ยมีอีกกี่วาระที่ไหนบ้าง
จริงๆแล้วนะครับจุดเริ่มต้นน่ะพระรุ่นนี้จะเสกแค่สามวาระ
อืม
แต่มันไม่จบแค่สามวาระครับด้วยความที่เราเนี่ยอยากได้ของที่ดีจริงๆ เราเริ่มต้นจากตัวเราก่อนนะครับเราก็อยากได้ของที่ดี
พุทธคุณดี
คนอื่นก็อยากได้ของที่ดีเกิดพุทธคุณเข้มขลัง
อืม
พุทธศิลป์สวยงาม
อืม
มีภาพจับต้องได้มีภาพออกไปให้ทุกคนได้เห็นว่าเอ้ย
อืม
เราทำจริงนะเราปลุกเสกจริงนะเกจิคณาจารย์มาจริงๆ
อืม
คือทุกอย่างให้เห็นกับตาทุกคนจริงๆคุยกันคือจะสามพิธีแต่อย่างเนี้ยคุยกันไปคุยมาจบที่ห้าพิธีบวกอีกหนึ่งวาระพิเศษนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้คือวาระที่สองที่วัดท่าสะแบงนี่แค่วาระที่สองนะครับ
วาระที่สามที่ไหน
วาระที่สามเนี้ยรอติดตามคือพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
พรุ่งนี้เลยคือที่ธรรมอุทยานหลวงปู่พระมหาศิลานะครับเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับถ้ามาอีสานก็ต้องมี
เรียกว่าเกจิเบอร์หนึ่งเกจิ
ท่านเจ้าคุณต้อม ใช่ครับ
ระดับประเทศเบอร์หนึ่งก็ต้องนึกถึงหลวงปู่
ใช่ครับ
ต้องอธิษฐานจิตด้วยพรุ่งนี้
มาอีสานขาดไม่ได้คือท่าสะแบง
อืม
ก่อนกลับกทม ต้องไปหาหลวงปู่ศิลานะครับ
ครับ
นี่คือความเป็นไปเป็นมา
อืม
ซึ่งซึ่งเราขาดไม่ได้นะครับต่อให้ในการทำพิธีในการปลุกเสกจะมีค่าใช้จ่ายหรืออะไรเยอะแต่เราก็
อืม
เต็มใจที่จะทำเพราะเราอยากให้พระที่เราทำเนี่ยมันดีจริงๆเกิดพุทธคุณจริงๆดีด้วยเจตนาดีด้วยการกระทำของเรานะครับก็เจตนาผมนะครับกับป๋าชัยนะครับที่คุยกันจุดเริ่มต้น
อืม
เราอยากได้ของที่ดีไปใช้และก็อยาก
คืออยากทำให้ทุกคนได้ใช้ของดีมากกว่าอ่า
ใช่ครับอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ของเนี่ยได้พระที่เราทำเนี่ย
อืม
ไปใช้แล้วแบบดีจริงๆมีพุทธคุณจริงๆโดยที่เรา
มีพุทธคุณจริงๆอ่าดีนอกดีใน
เราไม่ได้คาดหวังเลยว่าเอ้ย พระ
ราคามันจะแพงเท่าไหร่อืม
พระทำมาเนี้ยราคาจะแพงหรือไม่แพงจะขายได้หรือไม่ขายอันนี้เราไม่ได้สนใจเลยนะครับ
อ่า อืม
เราสนใจแค่ว่าเอ้ยเราจะทำยังไงให้พระเราเนี้ยออกมาให้สวย
อืม
พิธีที่ดีเด่นเรื่องพุทธคุณจับต้องได้
อืมครับ
และก็ให้ภาพเหล่านี้ออกมาให้ทุกคนได้เห็น
ครับ
ไม่โดยที่ไม่สนใจเลยว่าพระจะมีราคาหรือไม่มีนะครับนี่คือเจตนาของเราจริง
อ่าวันนี้นะฮะเสร็จภารกิจเรียบร้อยนะฮะในวาระที่สองเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับอ่าติดตามกันในวาระที่สามนะครับที่ธรรมอุทยานปู่ศิลานะครับ
ใช่ครับ
เราติดตามไปติดตามกันต่อครับ
รอติดตามบรรยากาศวาระการปลุกเสกวาระที่สามที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับพี่ๆสำหรับรุ่นเสือมหาลาภและก็ยอดขุนพลนะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมเต้ยกู๊ดวิวนะครับได้มีโอกาสมาร่วมพิธีนะครับ เป็นการปลุกเสกเสือมหาลาภในวาระที่สองนะครับที่ท่าสะแบงนะครับ แล้วก็เป็น ในวาระที่หนึ่งสำหรับยอดขุนพลนะวัดในเตาทั้งคู่เลยนะครับ พระอาจารย์ ท่านเจ้าคุณต้อมเนี่ยท่านมีความเมตตานะครับ เป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกในวาระที่สองของเสือมหาลาภครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นต้นตำรับเสือแดนอีสาน นะครับที่มีมูลค่าชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกว่ามีมูลค่าที่แพงที่สุดเลย เสือท่านที่สองก็คือเสือพยัคฆ์นาวีเด่นดวงดี พระอาจารย์เด่นดวงเป็นอีกหนึ่งเกจิที่ต้องต้องบอกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำยังนะครับ พระอาจารย์เด่นดวงติสโลแห่งวัดน้อยสามัคคีธรรมก็เป็นสาธมิตรกับท่านเจ้าคุณต้อมนะครับ ส่วนเกจิท่านที่สามก็คือพระอาจารย์อดิเรกแห่งวัดหนองทรายนะครับ ถือว่าเป็นเสือสุพรรณนะชั่วโมงนี้ถ้าเป็นรอยจานที่สวยที่สุดนะรอยจานเสือหลังเหรียญเนี่ยของพระอาจารย์อดิเรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรอยจานที่มีราคาแพงที่สุดนะเวลานี้ก็บอกได้เลยว่า ครบทั้งสามเกจิวันนี้เสืออีสานนะครับและเสือสุพรรณนะแล้วก็เสือแห่งบ้าน บ้านพยัคฆ์นาวีนะครับสามเกจิร่วมปลุกเสกเสือมหาลาภของพระอาจารย์ประสูติวัดในเตาถือว่าสุดยอดมากๆสำหรับผมแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นเกจิที่ ต้องใช้คำว่ามีความเข้มแข็งปลุกเสกเนี่ยทั้งๆที่ เหรียญเสือมหาลาภเนี่ยเปิดจองไปหมดแล้วยอดเต็มภายในเวลาไม่กี่นาทีแต่ปัจจุบันนี้เพิ่งจะเป็นวาระที่สองและยังเหลืออีกทั้งสี่วาระนะครับก็โปรดติดตามตอนต่อไปส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดมากๆเลยเป็นเรื่องของ พระยอดขุนพลของพระอาจารย์ประสูติวัดในเตาที่มีดำริให้ป๋าชัยชนะมาร นะครับในการสร้างวัตถุมงคลเพื่อที่จะมอบให้กับทหารที่อยู่ชายแดนนะครับแล้วก็ได้มอบให้กับป๋าชัยชนะมารเป็นคนดำเนินการนะครับรุ่นนี้ยอดขุนพลถือว่าได้รับ ความเมตตาจากพระอาจารย์ต้อมพระอาจารย์อดิเรกและพระอาจารย์เด่นดวงด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ยอดขุนพลก็จะแจกและเป็นวาระที่ป๋าชัยชนะมารเนี่ยมอบรายได้ทั้งหมดให้กับพระอาจารย์ประสูติและพระอาจารย์ประสูติจะถวายนำเงินก้อนนี้ไปใช้ในการทำถนนนะครับถนนเพื่อที่จะให้เหล่าทหารเนี่ยนะได้ขนเสบียงขนศาสตราวุธต่างๆนะครับได้อย่าง คล่องตัวนะครับรุ่นนี้ ยอดขุนพลฝากไว้ในใจทุกๆคนด้วยทำบุญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับรุ่นยอดขุนพลและเสือมหาราชก็จะมีส่วนหนึ่งด้วยที่จะนำไป ให้กับทหารที่อยู่แนวชายแดนนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ก่อนอื่นก็คงต้องขอแสดงความยินดีกับ ทุกท่านที่มียอดจองพระรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ ชื่นชมทีมงานผู้จัดสร้างนะครับคุณแน็กร้อยเอ็ด แล้วก็ป๋าชัยชนะมารนะครับ แล้วก็ทีมงานทุกคนที่ร่วมกันจัดงานดีๆวันนี้ขึ้นมา เป็นพิธีพุทธาภิเษกนะครับของพระสองรุ่นรุ่นแรกก็คือรุ่นเสือมหาลาภนะครับเป็นวาระที่สองอีกรุ่นหนึ่งก็เป็นพระยอดขุนพล ที่ ท่านพระอาจารย์ประสูติเนี่ยท่านมีเมตตาให้ป๋าชัยสร้างถวายมาเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับทหาร และก็รายได้ที่เปิดจานจองทั้งหมดเนี่ย ก็จะถูกนำไป ช่วยสร้างถนนหนทางให้กับทหารต่อไป วันนี้พูดถึงบรรยากาศภายนอกเนี่ยค่อนข้างร้อน แต่พอได้เข้ามาในงานเนี่ยผมรู้สึกว่ามีความร่มเย็นมากด้วยบารมีของพระอาจารย์ทั้งสามท่านในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านเจ้าคุณต้อมวัดท่าสะแบง พระอาจารย์ดิเรกนะครับวัดหนองทราย แล้วก็ พระอาจารย์เด่นดวงนะครับวัดน้อยสามัคคีธรรม พระเกจิทั้งสามรูปเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับวิชาเสือทั้งหมดนะครับ พิธีวันนี้เนี่ยก็คือถือว่าเรียบง่ายนะครับแต่ไม่มักง่าย ก็เรียกว่ามีความเข้มขลังนะครับ แล้วก็ ด้วยการจัดเตรียมงานที่ ครบถ้วนตามพิธีกรรมตำราเสือนอนกินนะครับ ถือว่าพระรุ่นนี้ที่ปลุกเสกในวันนี้เนี่ยใครที่จองไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับยังไงติดตามมาต่อไปนะครับ นี่เพิ่งวาระที่สองยังเหลืออีกสี่วาระสำหรับเสือมหาลาภรุ่นนี้ครับขอบคุณครับ
สาธุ มีอีกอย่างหนึ่งทุกท่านรู้ไว้ถ้าหลวงปู่ยิ้มให้ผู้ใดรวยโลด สาธุ เมตตาบารมีของหลวงปู่มหาศิราเราท่านทั้งหลายหลวงปู่ก็จะได้อธิษฐานอธิษฐานจิตวัตถุมงคลด้วยนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมวานรปันตเพ ปะ ทักขิเน
ครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นวาระที่สามแห่งพิธีอธิษฐานจิตนะครับของวัตถุมงคลท่านพระครูรัตนสิกขาการหรือว่าพระอาจารย์ประสูติแห่งวัดถ้ำพุทธโกสี เรามาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับใต้ร่มบารมีสิริจันโทขององค์หลวงปู่มหาศิลา
ครับ
ซึ่งพี่แน็กนั้นก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ศรัทธาหลวงปู่เป็นอย่างมากทำไมถึงต้องมาที่นี่ครับพี่แน็กครับ
ทำไมถึงต้องมาที่นี่ไหมครับต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะมาวาระที่สามเนี่ยนะครับ
ครับ
เรา ได้ไปปลุกเสกที่ท่าสะแบงนะครับก็คือจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยความที่เราศรัทธาในครูบาอาจารย์ของเราพระอาจารย์ต้อมนะครับ ท่านได้เมตตามอบมวลสารท่านได้เมตตามอบรอยจารให้เราเราก็เลยต้องมาขอความเมตตาท่านในการปลุกเสก พระรุ่นมหาลาภนะครับ และพอปลุกเสกเสร็จปุ๊บ เป็นจุดต่อเนื่องของทางอีสานซึ่ง ทุกคนก็ได้ยินคำว่าสามดอกบัวบาน
ครับ
จะมีหลวงปู่ศิลาอยู่ด้วยนะครับ
หนึ่งในนั้น
ซึ่ง ใช่ครับหลวงปู่ศิลาก็คือที่สุดของที่สุดแล้วนะครับคือถ้าพูดถึงตอนนี้คือไม่มีใครไม่รู้จักหลวงปู่ศิลา
ครับ
ด้วยความที่เราก็ศรัทธา ในตัวหลวงปู่อยู่แล้วนะครับ
ครับพื้นฐานด้วยนะครับเป็นพื้นฐานมีเป็นที่ตั้งเลยของศิษยานุศิษย์
ใช่ใช่ครับ เอา ใช่ครับ เราเราเคยมากราบไหว้มาศรัทธาท่านเราเห็นบริบทของท่านเรารู้สึกว่าเอ้ยเป็นพระที่กราบได้อย่างสนิทใจ
ครับ ครับ
และก็มีความเก่งเรื่องด้านมนต์คาถาเรื่องวิชา
ครับ
ในในตำรับตำราตามศาสตร์โบราณของท่านนะครับที่ที่ท่านได้เรียนมาจากครูบาอาจารย์
ครับ
อ่าฉะนั้นเราเลย ผ่านไม่ได้เลยที่นี้นะครับสำหรับ การที่เอาเสือมหาลาภนี้มาปลุกเสกที่อ่าธรรมอุทยานที่หลวงปู่พระมหาศิลานี้นะครับ
เป็นที่มา ด้วยเจตนาด้วยจิตใจอันตั้งมั่นด้วยความศรัทธา
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วแล้วที่สำคัญคือเรารู้จักพี่ๆในวงการที่อยู่พระหลวงปู่ศิลาไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ลิงน้าติ๋งใครใครก็แล้วแต่พี่ก๊อฟหนุมาน
ครับ
หลายๆคนที่เป็นผู้สร้าง
ครับ
เก่าๆที่เป็นยุคต้นๆ
ครับ
เราเห็นเขาในการ ทำพระในการถวายงานให้กับครูบาอาจารย์เนี่ย
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย ถ้าเรามีโอกาสเราก็แบบอยากมาทำเหมือนเขาก็เลยมีวันนี้ครับ
ผมแต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อก็คือหลวงปู่ศิลาเนี่ยทำอะไรก็ขลัง
ใช่ครับ
อธิษฐานจิตอะไรก็ศักดิ์สิทธิ์นี่คือความเป็นหลวงปู่มหาศิลา
ใช่ครับ ใช่ครับผม
คือเป็นพระสงฆ์ผู้ทรงอภิญญาเป็นพระมหาเถระผู้มากด้วยเมตตาเพราะว่าหลวงปู่ศิลาเนี่ยเวลาเสกอะไรเนี่ยท่านตั้งใจทำ ท่านเสกไม่นานจิตหลวงปู่นี่แรงมากเป็นที่ตั้งแบบคนศิษยานุศิษย์ในกลุ่มผู้ที่ศรัทธาหลวงปู่เนี่ย
ใช่ครับ
จะสัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน
คือถ้าพูดกันปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลทางชีวิตจริงหรืออะไรก็ตามแต่เราก็จะได้เห็นข่าวสารได้เห็นเรื่องราวที่แบบเกิดขึ้นเกี่ยวกับ
ครับ ใช่
อาจจะพูด
คนรอบๆข้างอ่ะ
ถ้าพูดถึงเขาเรียกว่าประสบการณ์เนาะประสบการณ์ถ้าไม่เกิดกับตัวอย่างผมผมก็เคยมีนะไม่ใช่ไม่มี
ใช่ครับ ครับ
ผมเคยมีเคยเจอกับตัวนะครับ
อืม
ก็ ก็รับรู้ด้วยตัวเองไม่ไม่ได้ไปบอกใครแต่เรารู้ว่าเอ้ย
ครับ ครับ
เราเหมือนเรารู้สึกจริงๆ
คือหลวงปู่ศิลาเนี่ยบอกได้เลยว่าท่านเก่งจริง
ใช่ครับ
เก่งแล้วก็ศรัทธาผมก็ยังศรัทธาท่านพระอาจารย์ประสูติแห่งวัดในเตาก็มีความศรัทธา
ใช่ครับ
พระอาจารย์ประสูติก็เหมือนความคล้ายกันกับพระหลวงปู่ศิลา
ใช่ครับ
ก็เลยได้สร้างพระที่จะแจกทหาร
ใช่ครับก็มี
พระองค์นั้นนั่นก็คือรุ่น
ยอดขุนพลนะครับ
แห่งวัดถ้ำพุทธโกสีจังหวัดในเตา
ใช่ครับจริงๆรุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าพระรุ่นนี้นะครับ
ครับ
พระอาจารย์ท่านมีความตั้งใจที่จะทำอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่า รอจังหวะหรือว่ารอใครก็ไม่รู้ที่จะมาช่วยสารงานต่อจากแกอ่าพอท่านได้เวลา
ครับ
ท่านก็ได้เมตตานะครับ มอบให้ป่าชัยเข้าไปควบคุมและดูแลมาตรฐานเรื่องการจัดสร้างและก็ออกแบบเหรียญ
ครับ คือรุ่นนี้เนี่ยเป็นเสมือนหนึ่งว่าพระอาจารย์สร้างเอง
ใช่ครับ
ให้ชัยชนะมาเนี่ยเป็นคนดำเนินการในเรื่องการออกแบบการออกพิมพ์เจตนาหลักๆของพระอาจารย์คือจะเอาไปแจกทหารผมว่ารุ่นนี้มาถูกทาง
ใช่ครับ อะไรครับ
รุ่นนี้มาถูกทางก็เพราะว่ารุ่นนี้นะพระอาจารย์สูตรเนี่ย จะนำรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยไปสมทบช่วย ทำทางให้กับทหาร
ทำคอนกรีต
ใช่ครับ
ขึ้นขึ้น
แสดงว่ารุ่นนี้มาถูกทางแน่นอนครับ
ทำคอนกรีตเพื่อลำเลียงเสบียงลำเลียงกำลังพลในอนาคตนะครับ
ครับ ครับ นั่นแหละครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้คือเป็นสาธารณประโยชน์ที่กว้างมากที่ที่แผ่ไพศาลมาก
แล้วก็ เสมือนหนึ่งว่าเป็นเหรียญกล้าหาญ
ๆใช่ครับมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ครับ
ก็วันนี้นะครับในวาระที่สามนี้ก็ มีทั้งเสือมหาลาภและก็ยอดขุนพลสองรุ่นนะครับที่นำมาปลุกเสกวันนี้
ยอดขุนพล ครับผม ครับ
โดยมีหลวงปู่พระมหาศิลานะครับเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้
ครับ ครับผม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวาระที่ต้องบอกว่าที่สุดของที่สุดนะครับเพราะทุกครั้งที่เราทำพระเราก็จะมาที่นี่ตลอดไม่เคยขาดก็ฝากติดตามด้วยนะครับพี่ๆสำหรับเสือมหาลาภตอนนี้นะครับเดินทางมาสู่วาระที่สามแล้วนะครับ
ครับ วาระที่สามอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่มหาศิลา
รอติดตามอีก รอติดตามอีกสามวาระนะครับว่า
ครับ
ว่าวาระต่อไปจะเป็นอะไรนะครับสำหรับรุ่นยอดขุนพลวันนี้นะครับก็ดำเนินการมาถึงขั้นตอนวาระที่สองแล้วนะครับรอติดตามได้เลยนะครับ
ครับ
ว่าเสือมหาลาภกับยอดขุนพลเนี้ยวาระถัดไปจะไปปลุกเสกที่ไหนจะมีเกจิชื่อดังที่ไหนบ้างมาร่วมปลุกเสกได้ข่าวว่ามีทั้งฆราวาสด้วยนะครับต้องรอติดตามนะพี่ๆฝากติดตามด้วยครับสำหรับรุ่นเสือมหาลาภและก็ยอดขุนพลนะครับที่พระอาจารย์ประสูติเมตตาแบบทำเพื่อแจกทหารฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ